ทุกปีที่ผ่านไปทำไมเราตั้งผลลัพธ์แล้วพอปลายปีเรายังมีผลลัพธ์ที่มันเท่าเดิมกฎแรงดึงดูดทำมาเป็นปีเหมือนกันทำไมยังไม่เห็นผลตื่นรู้คืออะไรกันแน่คือ
แล้วการ สุดท้าย
quantum jump ที่เขาพูดพูดถึงกัน ต้องทำนี่คือ
และอย่างไร
เนื้อหาทั้งหมดที่เราจะนำเสนอแต่ท่านในคลิปนี้ สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องความคิดและความเชื่อเหมือนที่เกริ่นไป ก็คือความเชื่อบางอย่างดี แต่ความเชื่อบางอย่างก็เป็นตัวปิดกั้นและเป็นกับดักทำให้เราไม่ได้พัฒนาเป็นตัวตนที่มันดีกว่าที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน นั่นเพราะอะไรรู้ไหมคุณ เพราะความคิดที่สะสมมาเรื่อยๆตั้งแต่เราเด็ก หรือที่เราถูกปลูกฝังมาจากคนในครอบครัวหรือจากสิ่งแวดล้อมของเราจากสังคมของเราก็ตาม ความคิดที่สะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นความเชื่อ และจะกลายเป็นบุคลิกภาพของเราทำให้เราเนี่ยมีนิสัยแบบนี้มีอารมณ์แบบนี้ นั่นก็คือตัวเราเองในปัจจุบันนี่แหละ คือผลลัพธ์สุดท้ายของอารมณ์ของเราในอดีตนั่นเอง ถ้าเรายังรับความรู้สึกแบบเดิม ความคิดแบบเดิม มันก็จะฝังล่องลงไปลึกในสมองของเราเลยนะ มันจะฝังลึกมากๆ ให้คุณเปรียบเสมือนสมอเรือ คุณเคยเห็นสมอเรือที่เวลาเอาลากลงกับพื้นทรายไหม เขาจะฝังลากลึกลงไปมากเพราะสมอเรือหนักมาก ถูกไหม หรือให้คุณง่ายๆรถเกี่ยวข้าว รถไถที่แบบลากซ้ำไปซ้ำมาในแนวทางเดิมไปมาไปกลับไปกลับ ก็จะเป็นร่องลึกอย่างนั้น ซึ่งมันค่อนข้างจะยากที่จะว่าจะทำให้ร่องอันนั้นน่ะเรียบเนียนเหมือนเดิมเนี่ยเราทุกคนคือผลลัพธ์ในอดีต
ดังนั้น
เราเองก็คืออดีตนั่นเอง วันนี้เราเป็นอย่างไร นั่นก็เพราะเมื่อวานเราทำอย่างนั้นเราเป็นอย่างนั้นนั่นเอง พรุ่งนี้เราจะเป็นอย่างไร พยากรณ์ได้เลยคุณแม่นมาก ก็ดูวันนี้คุณทำอะไรอยู่ พรุ่งนี้คุณก็จะเป็นคนแบบนั้น และทำอย่างนั้นเหมือนกัน ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดที่กำลังฮิตกันมาก ฮิตมาเป็นร้อยปีแล้วคุณ เรื่องของกฎแรงดึงดูดเป็นเรื่องของพลังงาน ถ้าคลื่นพลังงานเดียวกัน ก็จะดึงดูดเข้าหากัน วันนี้ถ้าคุณเศร้า คุณทุกข์ คุณก็จะดึงดูดแต่เรื่องทุกๆเข้ามา คุณก็จะดึงดูดแต่คนที่ทุกๆเข้ามา แต่ถ้าวันนี้คุณอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูงกว่า เรียกว่าคลื่นพลังงานความสุข คลื่นก็จะสูงเท่านี้ คุณก็จะดึงดูดแต่ความสุขความสำเร็จมาหาคุณ คุณก็จะดึงดูดแต่คนที่เขามีความสุขเช่นเดียวกับคุณเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน อันนี้พูดง่ายๆไปก่อน เดี๋ยวจะอธิบายให้มันแบบลงลึกในคลิปต่อไป ทุกปีที่ผ่านไป ทำไมเรายังมีผลลัพธ์เท่าเดิม ทั้งที่เราตั้งเป้าอย่างปีเนี้ยจะสิ้นปีละ เราจะตั้งเป้ากันใช่ไหมว่า ปีหน้าฉันต้องดีกว่านี้ ปีหน้าฉันต้องทำอันนี้ ฉันต้องทำงานเป็นอ่า second job นะ เป็นรายได้ที่สองรายได้ที่สาม อยากจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆ อยากจะมีเงินเก็บสะสมที่มันเยอะๆ แต่ทำไมผลลัพธ์ยังได้เท่าเดิม นั่นก็เพราะคุณยังทำตัวแบบเดิม คิดแบบเดิม พฤติกรรมแบบเดิม เลือกเหมือนเดิม อารมณ์เหมือนเดิม สุดท้ายมันก็รันเป็นออโต้ไพลอตนั่นเองเนี่ย
ดังนั้น
เราอยากให้ทุกคนเนี่ยเกิดการตื่นรู้ โอ้โห ฟังดูคำว่าตื่นรู้นี่มันดูในทางพุทธนี่มันดู มันทำยาก มันทำยากมาก แต่วันนี้เราจะอธิบายการตื่นรู้ในเวอร์ชั่นนี้นะ ในคลิปนี้นะ ให้ง่ายมากๆ วันนี้ถ้าคุณฟังแล้วคุณเข้าใจนั่นคือคุณตื่นรู้แล้ว ตื่นรู้ในที่นี้ก็คือ ตื่นรู้ในที่ว่าให้คุณยอมรับว่าและตื่นรู้ว่า ตัวเราวันนี้ก็คือผลลัพธ์ของตัวตนของเราในอดีตนั่นเอง เห็นไหมคุณ เท่านี้คุณก็เท่ากับคุณตื่นรู้แล้ว แค่คุณยอมรับบอกทุกคนว่า
อยากจะ
ให้ทิ้งอดีต แล้วให้อยู่ในปัจจุบัน เพราะถ้าคุณทำตามเหมือนเดิม คิดแบบเดิม เลือกแบบเดิม คุณอยู่ในปัจจุบันที่มันฝังรากลงไปในจิตใต้สำนึกแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็จะรันทุกอย่างออกมาเป็นออโต้ไพลอต เพราะในระบบประสาทของเราเนี่ย เขาจะมีคลื่นเส้นประสาทที่เขาเกี่ยวเหนี่ยวนำกันแน่นมาก ก็คือการทำแบบเดิมนี่แหละนะ เพราะเนี่ยการที่เราจะทำให้เส้นประสาทที่เหนี่ยวนำกันอย่างเงี้ยแน่นหนามากเนี้ยให้เปลี่ยนไปจูนกับเส้นอื่น แบบอื่นเนี่ยมันถึงยากมากๆ ถึงบอกว่าทฤษฎีเยอะคุณแต่ปฏิบัติมันยากมากๆ คนที่ปฏิบัติสำเร็จ เขาก็จะมีความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานตามสิ่งที่เขาต้องการไปนั่นเอง
ดังนั้นเนี่ย
สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือการทำสมาธิ ดูก็เหมือนง่ายอีกการทำสมาธิ แต่เราจะมาแนะนำว่าการทำสมาธิเพื่อให้มีสตินะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีกว่า เป็นคนที่ดีกว่าในเวอร์ชันปัจจุบัน เป็นเวอร์ชันที่ดีกว่านี้ แนะนำการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเนี่ยเมื่อก่อนไม่แพร่หลาย แต่ตอนนี้ทั่วโลกหันมานั่งสมาธิกันแล้ว โดยเฉพาะในประเทศไทยเราเนี่ย มีการนั่งสมาธิมานานมากๆนะ โดยพระพุทธเจ้าเนอะ ท่านก็สอนการนั่งสมาธิ พระตามที่ต่างๆ สถานที่ต่างๆ ก็สอนการนั่งสมาธิมา ทั่วโลกนั่งสมาธิ แต่อาจจะมีวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกัน แต่ก็คือการรวมจิต การนั่งสมาธิของเราที่แนะนำคือการทำให้เรามีสติ สติในที่นี้คือมีสติเพื่อให้เราไม่ไหลไปกับตัวตนของเราเดิม ตัวตนเก่าของเรานั่นเอง เพราะสติจะเป็นตัวดึงเราไม่ให้ไปสู่ที่เราคุ้นเคย ไปสู่ตัวตนเก่าของเรา ก็เลยมาสู่ถึงคำว่า ควอนตัมจัมป์ เพราะทำไมถึงมาเกี่ยวข้องกับการนั่งสมาธิ คุณสังเกตไหม มันจะมาตามลำดับขั้น มาความคิดก่อน เปลี่ยนความคิดก่อน ถูกไหม เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนอารมณ์ ถ้าคุณอยากเป็นคนใหม่ สิ่งแรกคือคุณต้องเปลี่ยนอารมณ์ก่อนนะ ถึงจะเปลี่ยนความคิดของคุณได้ ถ้าวันนี้คุณอารมณ์คุณยังเดิมๆ ความคิดเดิมๆ คุณไม่มีทางที่จะเปลี่ยนได้แน่นอน ถ้าทุกคนอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ ทุกคนต้องเปลี่ยนอารมณ์ ทุกคนต้องเข้าใจคำว่า quantum jump quantum jump ก็คือเป็นในเรื่องของพลังงาน เป็นการกระโดดไปสู่ในอนาคต ดึงพลังในอนาคต ดึงความรู้สึกในอนาคตให้มาอยู่ในปัจจุบัน นั่นแหละคือ quantum jump ดึงอนาคตมาไว้ในปัจจุบัน ทำไมเราถึงเน้นคำว่าปัจจุบัน เข้าใจว่าหลายคนพูดถึงเรื่องมีความสุขในปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน คุณต้องดึงอารมณ์มา เพราะเรากำลังจะเล่นเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์และความรู้สึก อารมณ์ อารมณ์ในที่นี้เรียกบางครั้งเรียก act as if ก็คือคุณอยากเป็นแบบไหน ให้คุณเป็นคนนั้นเลย สมมติคุณตั้งเป้าหมายตัวเองว่าคุณเป็นเศรษฐีร้อยล้าน คุณอยากมีเงินร้อยล้าน คุณอยากมีเงินสิบล้าน ก็ให้คุณเป็นคนแบบนั้นเลย พูดง่ายใช่ไหมคุณ ดูเหมือนง่ายจัง พูดได้ ทุกคนทำได้ พูดได้ ทุกคนพูดได้หมด ไม่มีใครพูดไม่ได้ บอกว่าให้คุณเป็นคนนั้นเลย แต่ในปัจจุบัน สมองซีก พอคุณคิดอย่างนี้ปุ๊บ สมองซีกซ้ายของเราที่เป็นสมองทางด้านตรรกะเนี่ย เขาจะสร้างเหตุผลขึ้นมาหาคุณ เขาก็จะแย้งคุณว่ามันเป็นไปได้เหรอ มันยากนะ มันยากตรงที่ณเวลาปัจจุบันเนี้ย เรายังเป็นมนุษย์เงินเดือน เรายังทำงานกินเงินเดือน หมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นอยู่เลย จะเอาที่ไหนมาร้อยล้าน สิบล้าน เขาเรียกว่ามันเกิดแรงต้านในตัวเราเองนั่นแหละ เช่น ถ้าเรานั่งทำสมาธิเราก็ self talk self talk กับตัวเอง ถูกไหม self talk กับตัวเองว่า ฉันมั่งคั่ง ฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้าน ฉันจะมีบ้านสิบหลัง ฉันจะมีรถปอร์เช่ อันนี้คือการ self talk ถูกไหม self talk คือการบอกตัวเองว่าเราเป็นแบบนั้น เราพูดได้คุณ แต่ข้างในเรามันไม่ได้รู้สึกว่าเราจะเป็นอย่างนั้น เพราะแรงต้านในตัวเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่มันมหาศาลมาก คุณคิดดูสิ ที่บอกความคิดที่มันสะสมมา คุณอายุเท่าไหร่แล้ว ปีนี้ ห้าสิบ ปีแล้ว สี่สิบ ปีแล้ว สะสมมานานขนาดนั้นน่ะ จะมาเปลี่ยนแค่ช่วงเวลาตรงนี้ แค่ใช้ quantum jump ที่บอกไง มันจะได้เลยเหรอ เราถึงบอกแล้วไง มันไม่ง่าย ทฤษฎีคือทฤษฎี แต่ทำไม่ง่าย ถ้าคุณยังมีแค่ความอยาก คุณยังไม่มีความรู้สึก คุณอยากเป็นตัวตนคนใหม่ คุณต้องเปลี่ยนที่อารมณ์ อารมณ์และความรู้สึกนี่มันสำคัญมากๆเลยนะ ถ้าข้างในเรามันไม่รู้สึก เพราะตัวตนเก่าของเรามันกำลังจะต้านเราอยู่ สารเคมีในสมองมันจะสั่งเราเลยนะว่า ทำได้เหรอ ต้องลงทุนนะ ต้องใช้เงินเยอะนะ ใหญ่ไปไหม ฝันใหญ่ไปไหม นี่ไงคุณ สารเคมีในสมอง แล้วก็สมองซีกซ้ายส่วนตรรกะเนี่ย เขาจะยกเหตุผลมาหาเรา มาให้เราพิจารณา นั่นเพราะอะไรรู้ไหมคุณ เพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ อ่ามีทุกคนมนุษย์ทุกคนมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด นะเพราะนั้นเนี่ยสมองเนี่ยเขาจะคิดในส่วนของเหตุผลเพื่อจะ save ตัวเราให้เราใช้พลังงานนี้น้อยที่สุด สารเคมีในสมองก็จะบอกเลยยังเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่เลยจะเอาที่ไหนมาร้อยล้านมันก็จริง ถ้าพูดถึงเรื่องตรรกะพูดถึงเรื่องเหตุผลแต่ในเรื่องของควอนตัม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในโลกของพลังงาน เกิดก่อนที่มันจะเป็นจริง นี่คือ quantum jump ถึงบอกแล้วไงว่าการรักษาคลื่นพลังงานของเราให้อยู่ในระดับสูงไม่อยู่ในระดับต่ำเนี่ยมันสำคัญมากๆแต่ถามว่าความเป็นจริงใครจะคงรักษาคลื่นพลังงานนี้ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือตลอดวันตลอดคืนหลายวันหลายคืนเป็นปีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะทุกคนจะต้องมีความคิดลบเข้ามาแทรกอยู่เสมอเพราะเราเองอะไม่เชื่อเลยลึกๆเราก็ไม่ได้เชื่อว่าเราจะมีร้อยล้านเราไม่เชื่อว่าวันหนึ่งเราจะมีเงินเดือนละล้านเราไม่เชื่อว่าเราจะทำสิ่งที่เราคิดได้ นี่คือสิ่งที่มันอยู่ลึกๆในใจมันเลยเป็นถึงบอกว่าคุณพูดได้แต่คุณไม่รู้สึกว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้นจริงๆยิ่งคุณ self-talk นะจิตมันยิ่งบอกว่าเฮ้ย แกแก ฝันใหญ่ไปละ อยู่กับความเป็นจริงไหม อ่ะเห็นไหมใช่ไหมไม่ว่าคุณหรือคนรอบข้างบอกอยู่ความเป็นจริงดีไหมตอนนี้เป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นไง จิตใต้สำนึกเราอะ ตรงนี้เสียงในหัวมันจะให้เรากลับไปอยู่ในสิ่งที่คุ้นเคย เพราะเขาต้องการจะ save พลังงานเราเขาไม่ต้องการให้เราเหนื่อยไงคุณเพราะนั้นเขาไม่ผิดนะ เพียงแต่ว่าเมื่อมันมีเสียงในหัวเข้ามาในสมองซีกซ้ายอะที่มันทำงานเนี่ยเราเองมีหน้าที่ที่ต้องพิจารณา อย่าลืมนะตัวตนเก่าของเราอะเชื่อมกันอยู่อย่างแน่นหนามากระบบประสาทในสมองของเราเนี่ยเขาเชื่อมต่อกันแน่นหนามากๆเพราะเนี่ยการที่ทำให้ระบบประสาทเนี่ยไปเชื่อมกับเส้นใหม่เนี่ยเป็นตัวตนคนใหม่เลยนะ มันไม่ง่ายแต่มีคนทำได้จำนวนมากให้คุณคิดไปอย่างว่าความกลัวความไม่แน่ใจความไม่มั่นใจในการที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาคุณ มันคือความคิดลบมันเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งที่อยากให้คุณทำความเข้าใจก็คืออยากให้อยากให้คุณเนี่ยอย่าต่อต้าน เห็นไหมเพราะพอมันมีแรงต้านมาเราจะคิดเยอะ ทำให้เราหยุดการลงมือทำขึ้นมาให้คุณขอบคุณตัวตนเก่า จับมือกับเขาอย่าต้านเขาเพราะตัวตนเก่าของเรานี่แหละ เขาทำให้เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ถูกไหม ตัวตนเก่าของเราเมื่อวานเมื่อสิบปีที่แล้วก็ทำให้เราเป็นตัวตนเราอยู่ทุกวันนี้ขอบคุณตัวตนเก่าของเราที่ทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้ที่ทำให้เราได้ประสบการณ์มากมายทั้งดีและทั้งไม่ดีทำให้เราได้เงินทองทำให้เราได้ผิดหวังทำให้เรามีประสบการณ์ในด้านต่างๆมากมายแล้วเจ้าเสียงเล็กๆในหัวที่เราได้ยินเนี่ยที่เราบอกว่ามันคือความคิดลบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่างที่เราบอกไป ความคิดลบเนี่ย ไม่ได้น่ากลัวนะ ไม่มีใครหรอกคุณที่จะไม่มีความคิดลบเลย จะคงความคิดบวกได้ตลอดเวลา ไม่มี ให้คุณยอมรับความคิดลบเรา เพราะถ้าคนเราคิดบวกอย่างเดียว โลกสวยอย่างเดียว คุณไม่มีทางมาอยู่ได้ถึงอายุขนาดนี้ ถึงปัจจุบันนี้ เพราะถ้าคุณคิดบวกโลกสวย คุณก็จะไม่กังวลถึงอุบัติเหตุ คุณก็จะขับรถเร็ว คุณก็จะคบกับใครก็ได้ เพราะคุณคิดว่าทุกคนเป็นคนดีหมด คุณจะกลับบ้านดึก คุณจะเชื่อเพื่อนที่พาไปในทางที่ผิด ความไว้ใจ ไว้ใจจนคุณไม่คิดว่าใครจะมาทำอะไรเรา เหล่านี้ก็คือความคิดลบนะคุณ เพราะเจ้าความคิดลบนี่แหละทำให้เราถึงบอกความคิดลบทำให้เรามีตัวตนมันได้ถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นจับมือความคิดลบ จับมือตัวตนเก่าของเรา จับมือเจ้าความคิดลบของเรา แล้วเดินไปด้วยกัน สิ่งสำคัญคือแรงต้าน เราถึงบอกว่าที่อธิบายทุกอย่างว่าให้จับมือกับเขา อย่าไปต้านความคิดลบ ให้เขาเข้ามาและเราเข้าใจเขา แรงต้านคือสิ่งที่ทำให้เราไม่เชื่อว่าเราจะทำสิ่งที่เราต้องการได้ พื้นฐานมนุษย์คุณอย่างที่บอกมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดและต้องการอิสระ อยากทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการจะทำยกตัวอย่างนะ ถ้าวันหนึ่งคุณมีชีวิตที่มีอิสระ คุณมี passive income ณ วันนี้ที่คุณมีชีวิตอย่างนั้น คุณทำอะไรอยู่ ที่ไหน อยู่กับใคร คุณลองคิดดู เราเคยถามคำถามนี้ หลายคนก็ตอบว่า จะไปกินอาหารอร่อยๆ พาลูกไปเที่ยว พาครอบครัวไปเที่ยว พาพ่อแม่ไปเที่ยวเมืองนอก ไปนั่งจิบชาบนภูเขา ไปพักสถานที่ที่แบบหรูๆหราๆ ไปเสพความสุขให้เต็มที่ เห็นไหมคุณ ทุกอย่างส่วนใหญ่ก็คือทำเพื่อครอบครัว เมื่อคุณนึกถึงแค่คุณนึกถึงว่าคุณจะทำให้พวกเขามีความสุขได้ คุณก็เกิดความสุขขึ้นมาในใจคุณแล้ว ที่บอกให้คุณคิดอ่ะ ขณะที่คุณคิดอ่ะ คุณจะลดแรงต้านที่มันเกิดขึ้นในใจว่า เธอทำไม่ได้หรอก แกทำไม่ได้หรอก สังเกตใช่ไหมว่าคำตอบส่วนใหญ่จะวนเวียนอยู่คนรอบตัวเรา ครอบครัวเรา พ่อแม่เรา แล้วคำถามที่อยากถามทุกท่านในวันนี้ก็คือ แล้ววันนี้คุณทำมันได้เลยไหม หรือคุณต้องรอให้คุณมีสิ่งนั้นก่อน คุณถึงจะทำบางสิ่งบางอย่างอย่างที่คุณคิด การที่คุณบอกว่าอยากให้ครอบครัวมีความสุข แล้ววันนี้คุณทำได้เลยไหม วันนี้คุณพาคนที่คุณรักไปเที่ยวได้เลยไหม วันนี้คนที่คุณรักเขายังอยู่กับคุณไหม คุณพาเขาไปได้เลยไหม พาไปเที่ยว พาไปทานของดีๆ อาจจะไม่ต้องถึงขนาดไปทานของแพงๆ พาไปเที่ยวที่หรูๆ พาไปเที่ยวต่างประเทศ แต่คุณสามารถวันนี้พาไปเที่ยวได้ไหม ในประเทศก็ได้ หรือไปในละแวกบ้านก็ได้ ไปทานอาหารแถวบ้านก็ได้ วันนี้คุณทำได้เลยไหม นั่นแหละคุณ มันคือควอนตัมจัมป์ คือดึงอารมณ์สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมาอยู่ในปัจจุบัน เพื่อลดแรงต้านไงคุณ สิ่งสำคัญคือคำว่า power of now ปัจจุบันขณะเนี่ย มันมีผลกระเพื่อมอย่างมหาศาลมากๆเลยนะ ไอ้ความสุขตรงนี้เนี่ย เพราะความสุขณปัจจุบันนะคุณ ไม่มีอนาคตและไม่มีอดีต คุณสังเกตสิ เวลาคุณไปได้ไปทานของอร่อยๆ คุณมีความสุขณตอนที่กินถูกไหม เวลากินคุณโอ้โห ชาบูหม้อนี้อร่อยจัง ร้านนี้อร่อยจัง คุณกินไป คุณคุยไป คุณมีความสุขไป เวลาคุณกินเนี่ย คุณมีความสุข คุณมานั่งนึกถึงเมื่ออดีตไหม เมื่อกี้ทำอะไร หรือคุณคิดอนาคตไหม ณ ตอนที่คุณกินอยู่คุณสุขเนี่ย คุณคิดไหมว่าเดี๋ยวคุณจะขับรถแล้วคุณจะขับรถยังไงจะไปไหน ไม่มีคุณ สุข นั่นคือสุขณปัจจุบัน ถูกไหม มันเป็น present moment มันไม่มีอดีต มันไม่มีปัจจุบัน คุณจะไม่ต้องนึกถึงอดีต แล้วก็ไม่กังวลถึงอนาคต เรียกว่าไม่มีอดีตที่ต้องคิด ไม่มีอนาคตที่คุณจะต้องมานั่งกังวล จำไว้นะคุณ เวลาสำคัญที่สุด เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ใครจะไปก่อนใคร เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำได้วันนี้ให้คุณทำ เพราะความไม่รู้นั้นมันแพงที่สุดคุณ ตั้งเป้าให้มีความหมายและใส่ความรู้สึกลงไป อย่าตั้งเป้าเพราะเห็นคนนี้มี ฉันอยากมี คนนี้มีสิบ ฉันตั้งยี่สิบ คุณตั้งเพราะความอยาก คุณไม่ได้ตั้งเพราะคุณต้องการมันจริงๆ เพราะเจ้าความอยากเนี่ยบางครั้งมันทำให้เราแค่อยาก แต่คุณไม่ลงมือทำ คุณมีแค่ความอยาก คุณมีแค่ความอยากในมโน มีในมโน เป็นมโนอย่างเดียวเท่านั้น แต่คุณไม่ลงมือทำ มันถึงเป็นสาเหตุว่า ทำไมนะ ฉันเห็นคนนี้ทำ เขาทำได้ เขาบอกให้ฉันทำนี้ ฉันก็ทำ แต่ทำไมฉันทำไม่ได้ แล้วฉันก็เลิกทำ พอไปเห็นคนอื่นเขาทำแบบนี้แบบนี้ เขาทำสำเร็จ เขาทำได้ เขาแนะนำให้ฉันทำ ฉันทำทำไป แต่ฉันก็ทำไม่ได้สักที คุณเลิกล้มก่อน คุณไม่ได้อินกับมัน คุณแค่อยากทำตามเขา แต่คุณไม่ได้ต้องการจริงๆ เมื่อเราสำเร็จเราจะรู้ว่าความสุขเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่เฉพาะเงิน ไม่ได้บอกว่าเงินไม่สำคัญนะคุณ เพราะเงินก็คือสิ่งที่สามารถทำให้ชีวิตเราคนในครอบครัวคนที่เรารักดีขึ้นได้ ที่บอกว่าการจ่ายให้ความไม่รู้นั้นแพงเสมอ ก็เพราะว่าเราไม่มีทางได้รู้เลยว่าวันนี้ใครจะไปก่อน ในวันที่เราคิดว่าเราต้องมีสิ่งนี้ก่อน เราถึงจะทำบางสิ่งบางอย่าง ก็อาจจะทำให้เราเสียบางสิ่งบางอย่างเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างนะ วันนี้คุณทำงานหนัก เพราะคุณอยากสะสมเงินไว้เยอะๆ คุณอยากสะสมเงินไว้เยอะๆ เพื่ออยากให้ครอบครัวคุณมี อยากให้ครอบครัวคุณมีความสุข แต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่า ช่วงเวลาที่คุณทำงานเยอะๆ เพื่อสะสมเงินนั้นน่ะ คุณคิดว่าคุณทำเพื่อครอบครัว แต่จริงๆแล้ว คุณกำลังลืมครอบครัวตัวเอง ตอนลูกเล็กๆกับคุณ เด็กๆอ่ะ มักจะร้องอยากให้เราอุ้มอยู่เสมอ เราสามารถอุ้มและกอดเขาได้โดยเราไม่เสียเงิน เมื่อเราอุ้มและกอดเขา เราได้รับความรัก และเขาก็ได้รับความรักจากเราเช่นเดียวกัน ที่บอกไง มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็น balance โดยธรรมชาติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเดินผิดธรรมชาติเมื่อนั้น โดยเราคิดว่าเราต้องมีตรงนั้นก่อน เราถึงจะทำสิ่งนี้ เมื่อเวลาที่คุณมีสิ่งที่คุณต้องการแล้ว เมื่อถึงเวลานั้น สิ่งที่คุณอยากทำ คุณอาจจะไม่ได้ทำมัน อาจจะคิดว่าให้มีเท่านี้ก่อน ให้ฉันมีเท่านี้ก่อน ฉันถึงจะเดินไปกอดลูก เมื่อคุณมี เขาอาจจะไม่ต้องการอ้อมกอดของคุณแล้ว วันที่คุณพร้อมที่จะให้เขา เขาอาจกำลังสร้างปัญหาบางอย่างให้คุณ ทำให้คุณต้องเสียเงินไปแก้ไขในจุดที่คุณได้ละเลยมันไปในอดีตนั่นเอง ถึงบอกความไม่รู้นั้นแพงเสมอ หรือถ้าเรารอก่อนว่า รอให้สุขภาพไม่ดีก่อน รอให้เป็นนู่นเป็นนี่ก่อน เราถึงจะดูแลสุขภาพ คุณนึกดูนะ วันนี้ในขณะที่คุณยังไม่เป็นอะไรเลย คุณไปซื้อรองเท้าวิ่ง คู่ละไม่กี่พัน คุณก็มาวิ่ง คุณออกกำลังกายวันละสิบนาที ยี่สิบนาที หรือครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าวันใดที่คุณสุขภาพแย่แล้ว จากรองเท้าคู่ไม่กี่พัน คุณอาจจะต้องเสียเงินถึงเจ็ดหลัก เพื่อมาดูแลสุขภาพ เพื่อมารักษาสุขภาพของเรา มันแพงใช่ไหมคุณ ความไม่รู้และความละเลยนั้นถึงบอกว่ามันแพงเสมอ ของบางอย่างนะคุณ มันเอากลับคืนไม่ได้ แล้วเราก็จะเกิดความคิดที่ว่า รู้งี้ เราน่าจะทำแบบนี้แบบนี้ ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์นี้นี้ขึ้น เห็นไหมคุณ เวลา มันสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณอยากจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า คุณอยากจะทำให้คนรอบข้างมีความสุข คุณอยากจะทำให้ quantum jump เป็นจริง สมาธิสำคัญ แต่ไม่ได้การนั่งเพื่อให้ว่างเปล่า เป็นการนั่งเพื่อให้มีสติ มีสติรู้เท่าทันว่าเรากำลังจะเป็นตัวตนคนใหม่ อย่าให้ตรรกะในส่วนเหตุผลในสมองเนี่ย มันมาทำลาย ความต้องการของเรา เพราะความเชื่อคุณ มันแก้ยาก มันยากมากๆ คุณจะไปแก้ความเชื่อที่มันสะสม มาเป็น สิบ ยี่สิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี มันไม่ง่าย แต่ คุณทำได้ เพราะมันมีหลายคนที่ทำมาได้แล้ว คนอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เขายังทำได้ แล้วทำไม คุณยังทำไม่ได้ ขอแค่ความมีวินัย เท่านั้นเอง ถ้าคุณต้องการมันจริงๆนะ คุณไม่ใช่แค่อยากนะ อันนั้นรับรองว่าเรามั่นใจว่าทุกคนสามารถจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้แน่นอน แล้วนี่คือทั้งหมดในคลิปนี้ ครั้งต่อไปเราจะมาลงคลิปที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูด เกี่ยวกับเรื่องการขอเชื่อรับที่ ทำให้เห็นผลได้อย่างเป็นจริงที่ไม่มโนและไม่เป็นแค่ทฤษฎี ฝากติดตามช่องณพ เสกรักอันนี้ไว้ด้วย เราจะนำความรู้ต่างๆมาให้ทุกท่านได้ นำไปปฏิบัติ ถ้าทุกคนเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์กับท่าน ก็ช่วยกด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แก่กันและกันด้วย วันนี้ สวัสดีทุกท่าน